เดี๋ยวจะมาพาขุดดูนะครับ เสี่ยวฮวงฟ่งหรือว่าผักหนอกดอยนะครับ ที่ผมมาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เมื่อต้นฝนแล้วนะครับ ดูว่าตอนนี้มันจะหัวมันจะใหญ่หรือเปล่ายังไงนะครับ เนี่ยขุดดูนะครับ เพราะว่าผมเอามาตั้งแต่เมื่อต้นฝนแล้ว ดูว่ามันจะ ใหญ่หรือเปล่า โอ้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย เสี่ยวฮวงฟ่ง นี่ เห็นก่อน เห็นเนาะ นี่ใบนะครับ หรือว่าผักหนอกดอยนะครับ ได้ชื่อพอดีเพิ่งทราบชื่อเมื่อวานนี้นะครับ ตอนแรกผมรู้ชื่อแต่ว่าชื่อผักหนอกดอย แต่ว่า ทราบจากเราซื้อที่โรงเรียนจีนนะครับ ให้ความรู้เป็นวิทยาทานว่าชื่อว่าเสี่ยวฮวงฟ่งนะครับ ซึ่ง ทางจีนเนี่ยเขา รับซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ป่าเต็งรังแถวบ้านเรามันก็มีบางจุดนี่มีเยอะมากนะครับ แต่คนก็ขุดกันมาต่อเนื่องไปหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะมีเยอะมีมากหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันขยายพันธุ์ได้นะครับ ดู ผมมาลองมาต้นเล็กๆมาปลูกเมื่อตอนต้นฝนนะครับ มันก็จะ มาประมาณนี้นะครับ ถือว่า ขยายพันธุ์ได้ดีแล้วก็ใหญ่นะครับ ใบใหญ่แล้วก็หัวก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกไว้กิน รอดูปีต่อไปนะครับ